TK park กล้าที่จะฝัน จากความฝันถึงห้องสมุดมีชีวิต กับความกล้าที่จะคิด ความพร้อมที่จะทำ และหัวใจไม่กลัวที่จะแตกต่าง TK park ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และกลายเป็นต้นแบบของอุทยานการเรียนรู้สุดสร้างสรรค์ที่ครองใจเด็ก เยาวชน และคนทุกเพศทุกวัยได้อย่างรวดเร็ว ด้วยรูปลักษณ์อันโดดเด่น ทันสมัย โดนใจทุกกลุ่มเป้าหมาย และอาวุธแห่งการเรียนรู้ที่แฝงมากับเทคนิคกลยุทธ์อันแพรวพราว เปี่ยมเสน่ห์ในแบบเฉพาะของ TK park ไม่ว่าจะเป็นสื่อดี ดนตรีโดน กิจกรรมเด่น และไอทีติดดาว ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ห้องสมุดแห่งนี้จึงได้รับการกล่าวขานว่า เป็นมากกว่าห้องสมุด TK park จุดประกายฝัน TK park เป็นต้นแบบของนักฝันที่กล้าสร้างฝันให้มีชีวิต และเป็นแรงบันดาลใจที่จุดประกายฝันให้หน่วยงานอื่นๆ ต่อยอดเติมชีวิตออกไปอย่างไม่รู้จบ โดย TK park ทำหน้าที่เป็นแม่ข่ายสำคัญในการเผยแพร่ แบ่งปัน และกระจายองค์ความรู้ที่สั่งสมมาด้วยประสบการณ์การทำงานจริงมากกว่า สิบ ปี ผ่านกิจกรรม สื่อ และการสร้างเครือข่ายต่างๆมากมาย เพื่อช่วยสร้างและพัฒนานักฝันให้กับแวดวงการอ่านและการเรียนรู้ ด้วยการส่งต่อ แลกเปลี่ยน พัฒนา และร่วมสร้างทุกๆฝันผ่านงานด้านต่างๆ ดังนี้ งานอบรมส่งต่อองค์ความรู้ด้านห้องสมุดมีชีวิตให้กับผู้บริหาร ครู บรรณารักษ์ ผู้ดูแลแหล่งเรียนรู้ของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมไปจนถึงหน่วยงานในระดับท้องถิ่นต่างๆ ทั่วประเทศ งานสัมมนาวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทั้งในระดับชาติและระดับสากล และการจัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้ งานศึกษาวิจัยสร้างและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อเป็นคู่มือเติมชีวิตให้กับห้องสมุด งานร่วมสร้างเครือข่ายห้องสมุดมีชีวิตกับเยาวชนและหน่วยงานในท้องถิ่น เพื่อให้เกิดสังคมแห่งปัญญา และการเรียนรู้แบบไร้ขีดจำกัดขึ้นทุกพื้นที่ทั่วไทยในขนาดและรูปแบบที่หลากหลาย สอดคล้องเหมาะสมกับบริบทของแต่ละพื้นที่ โดยเริ่มต้นจากการสานฝันสู่แดนใต้กับ TK park ยะลา จนขณะนี้มีเครือข่ายอุทยานการเรียนรู้แล้ว สามสิบสี่ แห่งใน ยี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ ที่ TK park ได้ช่วยจุดประกายและสร้างฝันให้ห้องสมุดกลายเป็นพื้นที่แห่งโอกาส พื้นที่แห่งชีวิต TK park ให้โอกาสฝัน ที่ TK park เราสนับสนุนทุกความฝัน โดยจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชนและประชาชนมีโอกาสพัฒนาทั้งศักยภาพและความคิดสร้างสรรค์ได้ตามความฝันของตนเอง โดยเน้นให้ทุกคนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง ภายใต้การฝึกอบรมในสาขาวิชาต่างๆ และโครงการ ที เค แจ้งเกิด นอกจากนี้ยังสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนสนใจต่อยอดเรียนรู้ค้นคว้าด้วยตนเองผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ต่างๆ เช่น งานนิทรรศการ การแข่งขัน และโครงการ Read Thailand กล่าวได้ว่า TK Park เป็นแหล่งเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่ตอบสนองได้ทุกความต้องการของทุกกลุ่มความสนใจ เข้าไปอยู่ในใจและกลายเป็นห้องสมุดของทุกคน TK Park เชื่อมต่อทุกความฝัน เพื่อให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยี และพฤติกรรมการเรียนรู้ของเยาวชนในโลกยุคดิจิทัล TK Park จึงได้รวบรวม พัฒนา และสร้างสรรค์สื่อให้มีทั้งรูปลักษณ์และรูปแบบที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ หนังสือเสียง ไปจนถึงเกมสร้างสรรค์ และเพื่อให้สื่อสารกับคนในยุคนี้ได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งเป็นการขยายโอกาสให้เยาวชนและคนไทยทุกคนไม่ว่าจะอาศัยอยู่ในเมือง หรือในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา TK Park จึงพัฒนาทุกช่องทางการสื่อสาร ที่จะเชื่อมโยงทุกคนให้สามารถเปิดทุกประสบการณ์สู่โลกกว้างได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Digital ที เค ที เค Online Library นวัตกรรมห้องสมุดไร้พรมแดนที่ทุกความรู้อยู่ห่างไปเพียง แค่คุณคลิก หรือ ที เค App ที่ย่อห้องสมุดมาไว้ในมือคุณ ด้วยนวัตกรรมทันโลกเหล่านี้ TK Park จึงเชื่อมโยงและตอบสนองได้ทุกความฝัน TK Park ไม่เคยหยุดฝัน โลกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา TK Park ก็เช่นกัน เราจะไม่หยุดพัฒนาเพื่อให้เราสามารถดูแลความฝันทุกคนได้ต่อไป ด้วยก้าวใหม่ที่เข้มแข็งขึ้น และเป็นจริงมากขึ้นกว่าเดิม เราจะก้าวสู่การเป็นนักสร้างฝัน ด้วยความเป็นหนึ่งในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ การพัฒนากิจกรรม การพัฒนาเทคโนโลยี การสร้างเครือข่ายสังคมแห่งการเรียนรู้ เพื่อทุกคน เพื่อทุกฝัน เพื่อทุกอนาคต เราจะร่วมกันสร้างฝันสู่อนาคต สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต TK Park จะเป็นหนึ่งแหล่งผลิตและพัฒนาคนผ่านการขยายผลทางกิจกรรม ในระดับบุคลากร TK Park จะร่วมเปิดโลกทัศน์ในระดับนานาชาติ เพื่อขยายโอกาสและเชื่อมโยงคนในท้องถิ่นทุกๆชุมชน ให้ก้าวทันโลกไปด้วยกัน ผ่านการศึกษาวิจัย การอบรม และงานประชุมเชิงวิชาการที่เข้มข้นตอบรับกับนโยบายมากยิ่งขึ้น ในระดับเยาวชน TK Park จะร่วมเตรียมความพร้อมเยาวชนไทย สู่ตลาดแรงงานสร้างสรรค์ และขยายโอกาสให้เยาวชนทุกจังหวัดได้มาสัมผัสประสบการณ์จริง และเรียนรู้ด้วยตนเองเพื่อค้นหาศักยภาพและทดลองแนวทางชีวิตในอนาคต เราจะร่วมกันตามฝันเติมชีวิตให้ห้องสมุดแห่งอนาคต TK Park จะเป็นหัวใจในการสร้างเครือข่ายห้องสมุดมีชีวิตทั่วประเทศ โดยจะขยายผลไปตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาลทั้งเชิงรุกและเชิงรับ เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ให้เท่าเทียมกันทุกพื้นที่ทั่วไทย โดยเป้าหมายในปีนี้จะเปิดเพิ่ม แปด แห่ง ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ โดยอุทยานการเรียนรู้ในภูมิภาคทุกแห่ง จะเป็นการผสมผสานองค์ความรู้สากล เข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างกลมกลืน ด้วยการทำงานร่วมกันของทีมงานจากอุทยานการเรียนรู้ เยาวชน และคณะกรรมการท้องถิ่น เพื่อให้อุทยานการเรียนรู้เป็นของท้องถิ่นอย่างแท้จริง สามารถยึดโยงผู้คนไว้กับชุมชน สร้างสัมพันธ์ระหว่างคนต่างวัฒนธรรม และอุ่นสายใจระหว่างวัยได้อย่างยั่งยืน
ทางเทศบาลนครยะลาได้รับเกียรติให้เป็นการก่อตั้ง ที เค ภูมิภาค เพราะนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจในชิ้นหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า TK Park เป็นประตูสู่ความรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เปิดปัญญาให้กับคนในพื้นที่ เป็นพื้นที่กลางของการเรียนรู้ของเยาวชนที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรม เป็นพื้นที่กลางของการสร้างคนให้ยอมรับความคิดที่แตกต่างกัน ซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขอย่างยั่งยืนในอนาคตของพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
เป็นการสร้างมิติใหม่ ของอุทยานการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนในเขตเทศบาลนครลำปางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อุทยานการเรียนรู้นะครับจึงกลายเป็นที่สนใจของเด็กและเยาวชนในเขตเทศบาล อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เราเริ่มเปิดดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน
ในโลกยุคโลกาภิวัตน์นะครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ว่าในเรื่องของสังคมเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเด็กและเยาวชนนะครับเรามีอุทยานการเรียนรู้นครสงขลาอยู่ในพื้นที่เนี่ยผมถือว่า เป็นแหล่งที่จะได้พัฒนา ตนนะพัฒนาแนวความคิดที่จะนำไปสู่กระบวนการการพัฒนา ประเทศชาติในโอกาสต่อไป
ครับก็ได้มีโอกาสไป ดูงานที่ TK Park นะครับก็อยากจะ ให้ลูกหลานเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ ได้มีโอกาสนะฮะที่จะศึกษาเรียนรู้สำหรับตำแหน่งก่อสร้างนะฮะอยู่ใจกลางของสถานศึกษา ซึ่งมีเด็กนักเรียนที่จะอยู่ในแถวนี้นี่ก็จะประมาณ สองถึงสาม หมื่นคนนะครับเขาจะต้องมาใช้ที่นี่นะครับและก็จะเกิดประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากนะครับเท่าที่ดำเนินการมานะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จก็คิดว่าได้สิ่งที่เด็กๆเขาฝันไว้นะครับก็จะพยายามที่จะ ให้เขาเหล่านั้นเนี่ยเดินไปสู่ความฝันที่เป็นจริง
เราจะช่วยกันสร้างอนาคต TK Park เราจะพัฒนาเพื่อเป็นพื้นที่สร้างสรรค์และแหล่งบ่มเพาะทักษะอนาคตสำหรับทุกคน เป็น Maker Space ให้การเข้าถึงเทคโนโลยีที่เอื้อมไม่ถึง อาทิ ทรี ดี Printer และซอฟต์แวร์โปรแกรมใหม่ๆ เพื่อให้การเข้าถึงนวัตกรรมเป็นไปได้ง่ายขึ้น และการพัฒนาศักยภาพเพื่อก้าวสู่วิชาชีพต่างๆ เป็นไปได้สำหรับทุกๆคน เป็น Meeting Space สำหรับคนทุกกลุ่มความสนใจ มาแชร์ แตกหน่อ ต่อยอดไอเดียกันและกัน เป็นคลับสำหรับคนคอเดียวกัน อาทิ Tech Club Reading Club Geeks Club เป็น Job Clinic and Marketplace สำหรับคนที่มองหาอนาคต เป็น Third Place ที่พักใจระหว่างบ้านและโรงเรียนหรือที่ทำงานของทุกคน
TK Park เป็นเหมือนกับบ้านหลังที่สอง เป็นเหมือนญาติ เป็นเหมือนครอบครัว มาอยู่ TK Park แล้วอบอุ่น เพราะมีพี่ๆคอยดูแล ซึ่งจะทำให้น้องมีกิจกรรมที่หลากหลาย น้องก็จะมีความสุขกับการอ่าน แล้วเราจะไปไหนเราก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าทุกคนเป็นเหมือนญาติกัน มาแล้ว มีความสุขค่ะ
ผมชอบมาที่ TK Park มากครับ เพราะที่นี่มีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมหลากหลายและเป็นสไตล์ผมด้วย
และนอกจากนั้นนะครับเราก็สามารถมาหาหนังสือที่หายากๆที่เราหาอ่านไม่ได้จากที่ไหนที่ TK Park ด้วยครับ
TK park เป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งครับ เพื่อนคนนี้คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนครับ เพื่อนคนนี้ช่วยผมทำรายงาน ช่วยทำงานหลายอย่างให้สำเร็จไปได้ครับ พอมาถึงช่วงที่ผมทำงานจริง ก็คือแน่นอนว่าตัวงานเนี่ยมันยากกว่าเดิมแน่นอนอยู่แล้ว แต่ก็ยังได้เพื่อนคนนี้คือเหมือนเป็นแบบเป็นแหล่งข้อมูล เป็นแรงบันดาลใจ เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ผมแบบ ทำงานได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งครับ แน่นอนว่าคบกันมาขนาดนี้ ผมกับ TK park ยังคบกันเป็นเพื่อนกันไปตลอดแน่นอนครับผม
ครับผมอยู่บ้านก็เหงานะฮะเพราะว่าลูกเต้าก็แยกครอบครัวกันไปหมดแล้ว มาก็มาพบ TK park เนี่ยนะมันก็เป็นโอ้ เหมือนโอเอซิสเลยนะฮะที่ได้มาพึ่งพา และการไปมาก็สะดวกมาก็เจอเด็กรุ่นใหม่ๆโอ้ยังรู้สึกอิจฉาเลยครับแล้วเด็กรุ่นนี้ก็มารวมรวมกันสังคมอยู่ในนี้รู้สึกเขามีความสุขมากเลย รุ่นผม อยากจะมีอย่างนี้สมัยโน้นก็มันไม่มีโอกาสนะฮะโชคดีของเด็กรุ่นใหม่นี่แหละที่มี TK park นี้
จากต้นจนวันนี้ TK park ประสบความสำเร็จได้เพราะมีฝันเดียวกันกับทุกคน ฝันที่จะร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ฝันที่จะร่วมต่อยอดองค์ความรู้สู่ปัญญา ฝันที่จะร่วมพัฒนาจินตนาการให้ไม่รู้จบ ฝันที่จะร่วมเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจสู่อนาคต ทุกฝันแห่งอนาคตเป็นจริงได้หากเราร่วมใจกัน TK park จะยืนหยัดเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมแห่งการเรียนรู้สู่อนาคต และจุดประกายต่อยอดให้กับทุกฝันต่อไป และต่อไปอย่างไม่รู้จบ TK park ร่วมสร้างฝัน ร่วมสร้างอนาคต